โอเคก็ ใครมีคำถามอะไรอีกไหม ไม่น่ายากเพราะว่าการใช้ไมค์อะไรก็เหมือนเดิม ชุด ก็น่าจะโอเค ซาวน่าจะโอเคอยู่แล้ว มีเพลงพระราชนิพนธ์นิดนึง ที่หาเวลาซ้อมทีมเวิร์กกันเนาะ นั่นแหละคงจะต้องโฟกัสเพลงพระราชนิพนธ์มากๆก่อนแล้วก็เพลงคู่ เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็พักพักผ่อนกันแล้วก็ รอซ้อมใหญ่ จริงๆตรงนี้สบายใจนะเนี่ย เหมือนไม่มีอะไรนะแต่กำลังคิดบางอย่าง ว่าเดี๋ยวจะตอนซ้อมใหญ่ออกมาแล้ว มันจะเป็นยังไงอะ จะโดนว่าอะไรกันอีก <laughs> จะโดนว่ามันเฉื่อยจืดชืดหรือเปล่า ก็ไม่ได้เป็นกันนี้เนาะ ไม่ได้เฉื่อย หรือเฉื่อย
เบาๆ เบา
อ่ะของต้นนะครูขอนิดนึง ไปซ้อม เพลงเดียวเนี่ย เอาการเอื้อนให้ให้รู้สึกว่าอย่าแข็งอะ
ครับ
นะเอานุ่มๆนะ ของของคชาก็ทุกอย่างโอเคแล้วอยู่แต่ว่า
ยากมาก
เนี่ยเนี้ยไม่รู้จะทำท่าไงเพราะไม่เคย
ถ้าตั้งใจรัดจังหวะก็มา แล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกแบบ
มือจับจ้องมือเฉยแบบเนี้ยมือเฉยมือว่า
สบายๆอ่ะ ไม่มีอะไร เร่งไม่มีอะไรที่หน่วงเกินไป เราให้ให้คนสงสารเรา
อยากกินอยู่แล้วอะ
ของเฟรมก็นะเพลงพระราชนิพนธ์เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ซ้อมกับต้นอีกจะตัดต่อท่อนไหนกันยังไงก็ก็ลองทำดู นะแพรวาแพรวไม่มีอะไรเพราะว่า ง่าย เราทำได้อยู่แล้ว ของเต๋าก็มีตรงนั้นที่เพี้ยนแต่ตอนนี้ก็หายแล้วนี่
ครับ
เนาะ ก็ต้องหาหาเวลาตอกย้ำตัวเอง ถ้าถ้ารู้สึกว่ายังเพี้ยนอยู่ก็ฟังช่วงฟัง backing track อะครับตอนสี่บาร์แรกอะ มันจะมีโน้ตนี้อยู่ตาดาดาดาใช่เอ้ยไม่ใช่เพลงเพลงเกิดเป็นไทยแต่เพื่อไทย
เดอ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 
จะมีโน้ตนี้อยู่แล้ว
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราแยกย้ายแล้วก็เจอกันตอนซ้อมใหญ่
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสบายสบาย
ครับ
น้ำหมอนจับเลย
ก็เขา
เขาหนึ่งครับ ไม่ไหวปะล่ะเจ็บคออยู่หรอ
ขอแล้วเพลงธีมซ้อมอะไรยัง
จริงๆเขาบอกว่าร้องรวมฮะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ร้องรวมคืออะไรอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เปิดทุกคน
ไม่ตอนแรกไม่ไม่ได้ลองเปิดไง
ร้องตอนเปิดร้องตอนเพลงเปิด
เปิดมาเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่มีจริงๆตอนหลังก็ร้องเหมือนเหมือนเดิมหมด
วีคนี้เปิดมาเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ครับ
เก็บไว้
จนทุกคนออก
เก็บเสียงไว้
คือจะมีคนนึงไม่ได้ร้อง
ก็จะมีคนนึงไม่ได้ร้อง
อืม ก็เพลงคู่โอเคแล้วเหลือ
โอเคจ้า
เขาเป็นใครเนาะ
เนื้อหาโอเคหมดแล้วเหลือเล่น
โอ้ได้ออกกันไหมล่ะ
เล่นให้
อ่ะเจอกัน
แกละกัน
เสียงเยอะมากอ่ะ
ครับผมพี่
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ มันติดว่ะไม่ได้หรอกพี่ผมต้องได้รถ
เสียงเยอะมากอ่ะ
อ๋อจ้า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 
นั่นครับ ซ้อมซ้อมเพลงครับ
พี่ตอนนี้จะมีจุดมุ่งหมายใหม่แล้วจะต้องอยู่ให้ถึงวีคลึกๆให้ได้ เงินรางวัลจะได้เยอะขึ้น
โอ้ยจอยเอ้ย
พี่พี่พี่
เพิ่งเพิ่งมามีจุดเปลี่ยนความคิดกันตอนนี้นี่เอง
พี่ฟังนะ เดี๋ยวเพิ่งเซ็นเพิ่งเซ็นขอขอเปิดอันหนึ่ง
ใช่ เมื่อมีเรื่องเงินทองเข้ามา
พี่ลองฟังนะ
ชีวิตเราก็เปลี่ยนไม่ใช่มันจะเขียนชื่อผมจะ
พี่ว่าเอาไงดี
อยู่บ้าน
พี่ฟังนะ
จอยเอ้ยจอย
เจมส์เจมส์เจมส์